คู่สมรสของแรงงานต่างด้าวเหล่านี้มักจะประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งอาชีพเหล่านี้ไม่ต้องเสียเงินภาษีให้กับรัฐ แต่ต้องเสียส่วยให้กับตำรวจและเทศกิจเท่านั้น พรรคไทยภักดีจะขอแก้ไขความไม่เป็นธรรมนี้ ด้วยการยกเลิกสิทธิผู้ติดตามแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทย สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไทยมีงานทำน้อยลง และมีกำลังซื้อหดตัว อาจจะมาจากสาเหตุที่เราคาดไม่ถึงนะคะ ประเทศไทยอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวนำคู่สมรส และบุตรเข้ามาอยู่ในไทยได้ โดยผ่านวีซ่าประเภทคนอยู่ชั่วคราวสำหรับผู้ติดตาม ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พระราชกฤษฎีกาการทำงานคนต่างด้าว และมติครม.ต่างๆ ตัวอย่างเช่นเด็กกัมพูชารายนี้ที่ติดตามพ่อแม่เข้ามาทำงานในประเทศไทย และได้รับสิทธิ์เรียนฟรี 12 ปี โดยใช้งบประมาณจากเงินภาษีของคนไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรจนาฮวด เป็นเด็กสัญชาติกัมพูชา หนูเคยทำงานอยู่ที่ประเทศไทย กับพ่อแม่เป็นระยะเวลา 9 ปี หนูได้เข้าเรียนอยู่ที่ไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันหนูได้กลับประเทศกัมพูชา เนื่องจากเกิดสงคราม หนูได้เข้าเรียนอยู่ที่กัมพูชา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สาเหตุที่หนูอยากเข้า เพราะว่าหนูอยากอ่านภาษากัมพูชาออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
คู่สมรสของแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เข้ามาและไม่ได้อยู่เฉยค่ะ มักจะประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าทำงานเป็นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย อาชีพอิสระที่พวกเขาทำก็คือส่วนมากเป็นอาชีพสงวนของคนไทย เช่น อาชีพค้าขาย อาชีพเสริมสวย อาชีพนวด หรือว่าอาชีพเป็นไกด์มัคคุเทศก์ซึ่งอาชีพเหล่านี้ไม่ต้องเสียเงินภาษีให้กับรัฐ แต่ต้องเสียส่วยให้กับตำรวจและเทศกิจเท่านั้น แม้เราจะไม่มีสถิติทางการนะคะ แต่เราสัมผัสเรารู้สึกได้เลยว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวต่างด้าวที่เป็นชาวเขมรชาวพม่าเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการย่อยๆในประเทศไทยมาก ยกตัวอย่างเช่น เจ้าของแผงผัก เจ้าของแผงไก่ในตลาดสด เจ้าของร้านแผงผลไม้ ร้านอาหารริมทาง รถเข็นน้ำผลไม้ หรือรถขายไอศครีม ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่น้อยกว่า 50% ในบางพื้นที่ การอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยพาครอบครัวเข้ามา อาจจะเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ทำให้คนต่างด้าวเข้ามาลักลอบทำงานในประเทศไทย หรือลักลอบประกอบอาชีพสงวน และลูกก็ยังมาใช้สวัสดิการเรียนฟรี 12 ปีจากเงินภาษีของคนไทยด้วย สุดท้ายกลายเป็นว่าคนไทยต้องทำงานหนักต้องเสียภาษีอย่างถูกต้อง เพื่อส่งเสียให้ลูกหลานของคนต่างด้าวได้เรียนฟรีในประเทศไทย และยังต้องแข่งขันกับแรงงานต่างด้าวในอาชีพที่ควรจะเป็นของคนไทยด้วย เพราะว่ากฎหมายเปิดช่องให้มีการเอาผู้ติดตามเข้ามาได้ พรรคไทยภักดีจะขอแก้ไขความไม่เป็นธรรมนี้ ด้วยการยกเลิกสิทธิผู้ติดตามแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทย และถ้าคุณเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เห็นด้วยว่าคนไทยต้องได้สิทธิ์ทำงานก่อน โปรดช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้ถึงหูกระทรวงแรงงานด้วยค่ะ